สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องชาว Youpik นะคะ วันนี้อยากจะบอกว่า Q and A เป็นคำถามที่ตื่นเต้นนิดนึงนะสำหรับพี่เอนะคะ มันไม่เคยมีใครอะค่ะที่ถามคำถามแบบนี้กับพี่เอมา คำถามนี้ก็คือว่าพี่เอมั่นใจได้อย่างไรว่า Youpik มั่นคงค่ะ ว้าว ทุกคนฟังคำถามนี้ตกใจไหมคะ ก่อนอื่นเลยพี่เอต้องบอกก่อนนะคะว่าคำถามที่ว่ามั่นใจได้อย่างไรว่า Youpik มั่นคง พี่เอค่ะอยู่วงการของการทำธุรกิจออนไลน์ อีคอมเมิร์ซ นะคะ บนแพลตฟอร์มที่เรียกว่า eBay มาแล้ว ปัจจุบันเนี่ยเป็นระยะเวลา เก้า ปี สิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ ในส่วนของพี่เอนะ ในสภาวะที่เกิดโควิดแบบนี้ ก็คือว่าทางด้านของชิปปิ้ง เนื่องจากพี่เอขายสินค้าบน eBay นะคะ แล้วก็มีการจัดส่งสินค้า สินค้าไทยเนี่ยไปต่างประเทศมากมายเลย แล้วปัจจุบันพอมันเกิดสถานการณ์ในส่วนของโควิดเกิดขึ้นนะคะ ทำให้เรื่องของชิปปิ้งบางสายการบินเนี่ยก็ต้องหยุดทำการสินค้าของเราที่ต้องมีการจัดส่งเหมือนปกติอะค่ะ ชิปปิ้งก็ระงับเส้นทางบางเส้นทางในการจัดส่งสินค้านะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าการที่พี่เอเอา Youpik มาเสริมทัพในสภาวะวิกฤตแบบนี้ ทำไมพี่เอถึงมั่นใจว่า Youpik มั่นคง ก็เพราะว่า หนึ่ง Youpik มีสินค้าในการที่เราเนี่ยสามารถที่จะช้อปปิ้งได้โดยตรงกับผู้ผลิต ถ้าเรียกกันก็เรียกว่า บี ทู ซี ได้เลย ก็คือ Business to Customer ฉะนั้นคนที่เป็นตรงกลางเนี่ยก็คือแอป Youpik เนี่ยเขาเป็นเหมือนคนตรงกลาง เป็นเหมือนตลาดนะคะ ที่จะเชื่อมกันระหว่างผู้ผลิตโดยตรงกับตัวเราเองที่เป็นลูกค้า สิ่งที่เกิดขึ้นคือการที่เพมั่นใจก็เพราะว่าทาง Youpik เนี่ยมีคนที่ support หลังบ้านให้กับเขานะคะ ก็คือ Lazada นั่นเอง Lazada จะทำการจัดส่งสินค้านะคะ ให้ถึงมือเราเลย คำถามคือวันนี้ค่ะ ผู้ผลิตนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์จากในเมืองไทยเองหรือ เคาน์เตอร์แบรนด์เองนะคะ ก็ได้นำสินค้ามาร่วมในการจัดรายการในการลดราคานะคะ เอาไว้ใน Youpik เมื่อเราเป็นสมาชิก Youpik เราสามารถซื้อสินค้าได้ในราคาพิเศษที่ถูกกว่าท้องตลาดทั่วไป และบางรายการถูกกว่าเว็บไซต์อื่นๆ ตั้งหลายเว็บไซต์เลยค่ะ ฉะนั้นการที่เพมั่นใจเพราะว่าเราต้องดูก่อนว่าบริษัทหรือเราอยากจะร่วมจอยธุรกิจกับที่ไหน เราต้องดูว่า background เบื้องหลังเขาอะคือใคร การที่เปมั่นใจได้เพราะว่า Youpik นะคะ ปัจจุบันนี้ถึง Youpik จะเปิดมาแค่ หก เดือนนะคะ แต่เราลองนึกกลับกันนะว่าเราจะมีแอปพลิเคชันไหนที่เป็นสตาร์ทอัพเปิดมา หก เดือน แล้วมีสินค้ารองรับที่เราสามารถช้อปปิ้งออนไลน์ได้มากกว่า สองหมื่น รายการ สิ่งหนึ่งที่มันสำคัญคือจากที่พี่เอเคยเป็น seller ในการถ่ายรูปเอง แพ็คสินค้าเอง ส่งเอง เขียนคอนเทนต์ทุกอย่างเอง แต่สิ่งที่ Youpik มีก็คือข้อที่หนึ่ง Youpik มีสินค้าจากผู้ผลิตโดยตรง สองหมื่น กว่ารายการ อย่างที่สอง Youpik มีคอนเทนต์นะคะ มีคอนเทนต์ มีรูปภาพรายละเอียดสินค้าต่างๆ ให้กับเราเรียบร้อยแล้ว อย่างที่สาม พี่เอไม่ต้องมีเงินมาสต็อกสินค้าเพื่อเก็บไว้อะ แล้วเวลาลูกค้าซื้อเราถึงจะส่ง พี่ไม่ต้องมีเงินมาสต็อกสินค้าให้ยุ่งยากเลยค่ะ แล้วเงินพี่เอก็ไม่จมด้วย และอย่างที่สี่นะคะ พี่เอไม่ต้องไปเสียเวลามานั่งแพ็คของ ไปที่ไปรษณีย์ ไปส่งของ ไปรอคิว หรือส่งของผ่านเคอรี่คือไม่ต้องเลย สิ่งที่จัดการให้ก็คือทาง Lazada เนี่ยเป็นคนจัดการในการจัดส่งสินค้าให้กับทาง Youpik เองเลย ฉะนั้นการที่พี่เอมั่นใจ มั่นใจเพราะว่าเรามีบริษัทยักษ์ใหญ่นะคะ อีคอมเมิร์ซ ในไทยที่เป็นอันดับหนึ่งในประเทศไทยคือ Lazada เนี่ยเป็นทีมเสริมทัพในการจัดส่งสินค้าให้ถึงมือผู้บริโภค ฉะนั้นหน้าที่ของพี่เอเนี่ยแค่เพียงทำ Affiliate แค่เพียงแชร์สินค้าไปถึงมือลูกค้าในโซเชียลมีเดียต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น ไลน์ เป็น Facebook เป็น Instagram นะคะ เป็น Twitter หรือช่องทางอื่นต่างๆ ได้มากมายเลย แสดงว่าตัวเราทำอะไร เราเป็นเหมือนประชาสัมพันธ์ เราเป็นเหมือนนักโฆษณาเนี่ยค่ะ ในการที่เราได้มีโอกาสซื้อสินค้าในราคาพิเศษ และเราก็แค่แชร์หรือเรารีวิวสินค้าใน Youpik เท่านั้นเอง นั้นถามว่าเพมั่นใจได้ยังไง หนึ่ง เพมั่นใจจากตัวบริษัทค่ะว่า Youpik เป็นบริษัทลูกของทาง Lazada นะคะ โดยแอป Youpik เนี่ยมีการสร้างแอปขึ้นมาจาก Lazada Southeast Asia ฉะนั้นเราจึงมั่นใจได้ว่าวันนี้ถ้าเราจะซื้อสินค้าจากแอป Youpik ทาง Youpik จะมีการการันตีนะคะ ในการคืนสินค้าได้ภายใน เจ็ด วัน คราวนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าในเครื่องมือในแอป Youpik เนี่ยมีส่วนเสริมทำให้เรามั่นใจมากยิ่งขึ้น ในการที่จะมาเป็นสมาชิกของ Youpik ได้อย่างไร อย่างแรกเมื่อเราเห็นหน้า Youpik นะคะ ในแอปพลิเคชัน พี่เออยากให้ทุกคนดูตัวด้านล่างสุดนะคะ เครื่องมือของเรา ห้า เครื่องมือนะคะ ตัว บาร์ต่างๆ ห้า ตัวนี้นะคะ อย่างแรกคือหน้าหลัก หน้าหลักตัวนี้เนี่ยจะเป็นสินค้าทั้งหมดนะคะ ตรงนี้ไม่ว่าจะเป็นสินค้าในการจัดโปรโมชั่นนะคะ สินค้าเรียงตามสินค้าใหม่ สินค้าลดราคาดีลเด็ดวันนี้ แล้วก็สินค้าที่แยกเป็นหมวดหมู่ที่ฮิตติดเทรนด์ต่างๆ เห็นไหมคะว่าเนี่ยทางแอปเขาเนี่ยมีการจัดเรียงนะคะ ความสนใจความต้องการของลูกค้าให้กับเรา เหลือแค่เพียงตัวเราเนี่ยค่ะ ที่จะแชร์สินค้าเหล่านี้ออกไป อย่างที่สองที่ดีมากๆก็คือเรื่องของฟีด เพจกดมาที่ฟีดนะคะ ทาง Youpik จะมีข่าวสารในเรื่องของการจัดลดราคาสินค้าราคาพิเศษ ประจำแต่ละสัปดาห์ให้กับเรานะคะ และก็มีในส่วนของเรื่องของการรีวิวสินค้า แจ้งข่าวประชาสัมพันธ์นะคะ ให้กับเราข้อมูลต่างๆเยอะแยะมากมายเลยค่ะ เราก็สามารถที่จะแชร์สิ่งเหล่านี้ฟีดข่าวเหล่านี้ค่ะ ให้กับเพื่อนของเราหรือว่าให้กับทีมของเราได้เลย อย่างที่สามที่เป็นข้อดีมากๆที่เสริมความมั่นใจให้กับเรานะคะ ก็คือในเรื่องของการจ่ายรายได้ค่ะ Youpik เนี่ยค่ะมีการจ่ายรายได้ให้กับเรานะคะ วันนี้หากมีคนมาซื้อสินค้ากับเราอย่างเช่นพี่ยกตัวอย่างวันนี้มีคนมาซื้อสินค้ากับเพสามร้อยราคาสินค้าสามร้อยยี่สิบแปดบาทพี่เอได้ cashback หนึ่งบาทเก้าสิบเจ็ดสตางค์เห็นไหมเมื่อไหร่ก็ตามมีคนซื้อสินค้ามันจะมีค่าขนมมารอเตรียมจ่ายให้กับเราเลยในแต่ละวันแล้วทุกๆวันแล้วมีการปฏิบัติการหลังบ้านยังไงบ้างเช่นณปัจจุบันตอนนี้นะคะพี่เอทำ Youpik นะคะเป็นระยะเวลาประมาณสองเดือนครึ่งนะเพมีเงินโอนเข้าบัญชีธนาคารพี่เอทุกๆวันพุธ ทุกๆสัปดาห์ค่ะตอนนี้มียอดรวมแล้วเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดหมื่น กว่าบาทนะคะ พี่เอสามารถกดเข้ามาดูได้เลยตรงนี้ค่ะมันจะเป็นบัญชีหลังบ้านของพี่เอที่ Youpik เนี่ยได้มีการโอนเงินเข้ามาให้กับพี่เอทุกๆสัปดาห์เห็นไหมคะทุกๆสัปดาห์จะมีการโอนเงินเข้ามาเนี่ยเป็นตัวสีแดงเนี่ยคือยอดโอนทั้งหมดเรียบร้อยแล้วทั้งหมดนะคะก็คือสิบเอ็ดสัปดาห์แล้วที่มีการโอนเงินเข้ากับบัญชีธนาคารของพี่เอแสดงว่าเมื่อไหร่ก็ตามเราแชร์สินค้าออกไปนะคะแล้วลูกค้ามีการกดซื้อสินค้าลูกค้าจะได้รับสินค้าภายใน หนึ่งถึงสอง วันหลังจากนั้นนับไปอีกเจ็ดวันถ้าลูกค้านะคะไม่มีการคืนเงิน Youpik ก็เตรียมทำเงินรอจ่ายนะคะให้กับเราสรุปยอดทุกวันจันทร์แล้วเงินโอนเข้าบัญชีทุกวันพุธแสดงว่าถ้าวันนี้เรามาทำมาจอยกันมาสร้างรายได้กันกับทาง Youpik เราจะได้รับเงินโอนเข้าบัญชีธนาคารเราทุกวันทุกๆวันพุธของแต่ละสัปดาห์ได้เลยค่ะอันนี้คือการที่ทำให้เราอ่ะมั่นใจได้ว่า Youpik เขาจ่ายจริงจ่ายตรงให้กับเราเลยนะคะคราวนี้มีอะไรอีกตัวปฏิบัติการหลังบ้านอีกหนึ่งอย่างนะคะหากเพจกดมาช่องที่สองตรงนี้ค่ะ Youpik มีการบอกได้เลยนะคะว่าวันนี้รายได้หนึ่งวันเพจเป็นยังไงรายได้เพจเมื่อวานนี้เป็นยังไง รายได้รายสัปดาห์ของพี่เอนะคะ รายสัปดาห์ของพี่เอมียอดในธุรกิจที่มีคนซื้อเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งแสน กว่าบาทนะ แล้วพี่เอได้ค่าคอมมิชชั่นเนี่ยอยู่ที่ หกพัน กว่าบาท รายได้รายเดือน เดือนที่ผ่านมานะคะ ก็คือเดือนมีนาคม พี่เอมียอดธุรกิจที่มีการซื้อสินค้าเนี่ยอยู่ที่ แปดแสน กว่าบาท แล้วพี่เอได้ค่าคอมมิชชั่นนะคะ อยู่ที่ สามหมื่นหกพัน กว่าบาท คำถามคือวันนี้ถ้าเราจะทำธุรกิจอะไรสักอย่างหนึ่ง เขามีหลังบ้านให้กับเราในการบริหารจัดการดูแลการเงินของเราทุกๆบาททุกๆสตางค์ดีไหมคะ ต่อไปนะคะเรามาดูตัวที่สี่ ก็คือในส่วนรถเข็น ส่วนรถเข็นเนี่ยเป็นของเราเองนะ คือวันนี้เราชอบสินค้าอะไร เราสามารถลงตะกร้ารถเข็นได้เลย แล้วเราทำการซื้อสินค้าชิ้นนั้นได้เลยค่ะ สุดท้ายในเรื่องของบัญชีค่ะ นี่คือบัญชีในการดูแลบริหารจัดการสินค้าของเรา ว่าวันนี้สินค้าของเราถึงมือเรียบร้อยไหม สถานะเป็นอย่างไรนะคะ และที่สำคัญอีกหนึ่งอย่างค่ะ เป็นส่วนช่วยในการที่เราจะตามสินค้าให้กับลูกค้าของเราได้ด้วยค่ะ ที่สำคัญมากกว่านั้นนะคะ ทาง Youpik เนี่ยมีปุ่มนะคะ ในเรื่องของการช่วยเหลือนะคะ เห็นไหมคะ ปุ่มตรงนี้ค่ะ ในการช่วยเหลือในการตอบคำถามนะคะ เป็นคอนเทนต์ในการตอบคำถามให้กับเรานะคะ ทุกเรื่องให้กับเราได้เลย เราสามารถเข้ามาเรียนรู้แล้วก็กดคำถามทุกๆคำถามตรงนี้ค่ะ คำถามแต่ละอย่างได้เลยนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของรายการสินค้า และหากเรารู้สึกว่าเราอยากคุยกับเจ้าหน้าที่ เราคลิกเข้ามากลับมานะคะ ตรงที่ติดต่อ Youpik เมื่อเรากดมาที่ติดต่อ Youpik อะค่ะ เราจะเห็นว่าทาง Youpik นะคะ มีเอ่อ Customer Service นะคะ ในการพิมพ์ถามตอบตรงนี้ได้เลย เราสามารถพิมพ์ตอบได้เลย โดยที่จะมีเจ้าหน้าที่ตอบคำถามทุกๆคำถามให้กับเราได้ค่ะ นี่คือสิ่งที่เสริมทัพนะคะ สุดท้ายสิ่งที่เพอยากจะบอก เรากลับมาหน้าที่หน้า Youpik นะคะ สิ่งหนึ่งที่น่าสนใจคือว่าทาง Youpik เนี่ยค่ะ ได้มีในส่วนของเห็นไหมคะ หมวกรับปริญญาตรงสีฟ้าเนี่ยค่ะ ชื่อว่า Youpik Academy วันนี้หากเราจะทำธุรกิจอะไรธุรกิจหนึ่ง คุณเห็นไหมคะว่าเจ้าของธุรกิจเขาใส่ใจเราคือให้เราเติบโตไปพร้อมกับแอปพลิเคชันนั้น วันนี้ Youpik การที่เพมั่นใจเพราะว่ามันไม่มีแอปพลิเคชันไหนนะคะ ที่มีความรู้เสริมเข้ามาในแอปพลิเคชันด้วย โดยปกตินะคะ social commerce ก็ตามนะคะ หรือว่าอีคอมเมิร์ซทั่วไป เขาจะไม่มีในเรื่องของความรู้ในการใส่เข้ามา แต่นี่คือมีความรู้ใส่เข้ามา นั่นคือ Youpik Academy ค่ะ วันนี้เราอยากจะเรียนรู้เรื่องอะไรคะ การแชร์สินค้านะคะ หรือว่า Youpik Choice หรือว่าการแนะนำเพื่อนในการเข้ามาสร้างรายได้กับ Youpik ทุกคำถามมีคำตอบนะคะ เยอะแยะมากมายเลย วันนี้เราจะไปหัวข้อไหนล่ะคะ วิธีพัฒนาเรื่องของการขายในส่วนการเริ่มต้นในการเป็น Youpik บทเรียนออนไลน์ อัปเดตข่าวสารหรือว่าถามตอบ อย่างเช่นพี่ยกตัวอย่างนะคะ เริ่มต้นกับ Youpik เห็นไหมคะว่า Youpik มีคอนเทนต์มากมายนะคะ เป็นหัวข้อให้กับเราเยอะเลยค่ะ เห็นไหม สมมติพี่เอเริ่มไปเลย เทคนิคพิชิตรางวัลก้อนแรก Youpik ก็จะมีคอนเทนต์แบบนี้ให้กับเราค่ะ วิธีการการพิชิตค่าคอมมิชชั่นนะคะ เราจะพิชิตได้อย่างไร เราควรจะทำอย่างไรเนี่ยค่ะ มีคอนเทนต์ต่างๆ ให้เราเนี่ยสามารถเรียนรู้ได้เลยผ่านแอปพลิเคชัน Youpik นี่แหละค่ะ คือความมั่นใจที่พี่เออะมั่นใจนะคะว่าพี่เออยากทำ Youpik เพราะว่ามั่นใจว่ามีทั้งเรื่องส่วนของสินค้าที่มีการอัปเดตให้ทุกวัน สอง มีการจัดโปรโมชั่นนะคะ ทุกสัปดาห์ สาม เราไม่ต้องมีเงินลงทุนก่อน เราไม่ต้องมีความรู้ก่อน แต่สิ่งที่สำคัญคือเราเติบโตไปพร้อมกับ Youpik ด้วยกัน เรียนรู้ไปด้วยกัน แล้วเราลงมือทำเป็น step by step แบบนี้ค่ะ มันไม่มีอะไรยากค่ะ แค่เพียงเรามีมือถือหนึ่งเครื่อง พร้อมกับความมั่นใจว่าเราอยากสำเร็จไปพร้อมกับ Youpik ค่ะ นี่คือความมั่นใจ พี่เอมั่นใจว่านะคะ สิ่งที่พี่เอตอบคำถามน้องๆ อาจจะเป็นส่วนหนึ่งในความมั่นใจให้กับน้องๆ และที่สำคัญอีกหนึ่งอย่างค่ะ Youpik ได้มีระบบในส่วนของ Mentor ระบบของ Mentor อยู่ตรงไหนนะคะ อยู่ในส่วนของคำว่า Youpikker ค่ะ ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้เนี่ยเรากดคำว่า Youpikker เราจะเห็นคำว่า Mentor มุมบนขวามือนะคะ Mentor ทำหน้าที่อะไร Mentor ทำหน้าที่เป็นเหมือนพี่เลี้ยงให้กับเรา ในการให้ความรู้เราในการสร้างรายได้กับ Youpik ค่ะ อย่างพี่เอ พี่เอก็เป็น mentor นะคะ ให้กับน้องๆทุกคนที่สมัครเข้ามา แล้วโหลดแอปพลิเคชันโดยใส่รหัสคำเชิญ หนึ่งสี่หกหนึ่งสี่ เมื่อไหร่ก็ตาม คุณใส่รหัสคำเชิญ แล้วคุณอยากที่จะมีรายได้เสริมกับ Youpik เพียงเราซื้อสินค้า Youpik Choice นะคะ แล้วเราเป็น Youpikker เมื่อไหร่ เรากดตรง Mentor ได้เลยค่ะ คุณก็จะเข้ามาใน ไลน์ กรุ๊ปพี่เออัตโนมัติ ในการที่พี่เอเนี่ยจะสอนงานให้กับพวกเรานะคะ ผ่านตัวของแอปพลิเคชัน Zoom ค่ะ ในการที่จะสอนเป็น step by step ให้กับเราในการไลฟ์และไลฟ์ผ่านช่องทางของ ไลน์ นะคะ ในห้องกลุ่ม ไลน์ ของพี่เอและช่องทางของ Facebook Group นะคะ ซึ่ง mentor แต่ละคนก็จะมีสิ่งเหล่านี้เนี่ยรองรับพวกเรานะคะ เพื่อเสริมให้พวกเรามีความมั่นใจมากขึ้นในการมีรายได้กับ Youpik ค่ะ วันนี้ไม่แปลกใจค่ะว่าทำไมเรายังไม่ได้มั่นใจ เพราะเรายังไม่เคยลองเล่นกับเขา แต่พี่อยากบอกทุกคนนะคะ ความมั่นใจของเราจะเกิดขึ้นค่ะ จากการที่น้องๆเรามาฟังใน YouTube ของเมย์ก่อนก็ได้ค่ะ ลองฟังใน YouTube แล้วลองลงมือทำทีละ step by step แล้วคุณจะเข้าใจว่านี่แหละคือสิ่งที่ฉันต้องการหา หนึ่ง เงินลงทุนไม่ต้องเยอะมาก สอง ไม่ต้องสต็อกสินค้าไว้ก่อน สาม คุณไม่ต้องที่จะไปส่งของแพ็คของเอง แต่เพียงเราอยู่ที่บ้านของเรา และเราเสริมทัพมีรายได้จากออนไลน์ เพียงแค่แชร์สินค้า แล้วก็รีวิวสินค้าให้กับคนที่เรารักอะค่ะ เนี่ยค่ะ สิ่งเหล่านี้จะเสริมให้เรามั่นใจมากขึ้นในการทำธุรกิจ Youpik ค่ะ เพขอบคุณคำถามนี้มากๆนะคะ เป็นคำถามที่ดีมากๆเลย แล้วทำให้พี่เออะมั่นใจมากยิ่งขึ้นว่านี่แหละคือสิ่งที่จะทำให้พี่เอมีรายได้นะคะ จากการทำออนไลน์ภายในประเทศค่ะ ฉะนั้นอยากบอกกับทุกคนนะคะว่าหากวันนี้ค่ะ คุณเอา Youpik มาเสริม คุณก็สามารถซื้อสินค้าได้ในราคาพิเศษ แต่ถ้าเกิดคุณอยากจะทำเป็นรายได้เสริม คุณก็สามารถเป็น Youpikker แล้วสร้างรายได้ให้กับครอบครัวของคุณหรือตัวคุณเองได้เลยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามค่ะ แล้วเรามาเจอกับคำถามนะคะ อะไรเด็ดๆเด็ดๆอีกนะคะ ต้องรอในคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณทุกคนมากค่ะ สวัสดีค่ะ